เอ้าเฮียวันนี้ไม่ทำคลิปเหรอ
ไม่มีว่ะ
โอ้โหเซ็งเลย
ไม่เสีย
เซ็งเลย
ต้องยืมไมค์ก่อน
ต้องยืมไมค์รถกับข้าวแล้ว ก็ไลฟ์สดบ่อยนะครับรีวิวบ่อยนะครับก็ไมค์เสียเลยนะครับ ก็เลยต้องขอยืมรถกับข้าว มาใช้ก่อนนะครับโอเคครับก็อยากประกาศให้โลกรู้นะครับคือผมเจอลูกค้าหลายคนนะ จะซื้อรถที่ไม่เหมาะกับเงินเดือน นะครับ ในช่วงกะเพราหมู นะครับจานละ60นะครับน้ำมันลิตรละ40นะฮะทองบาทละ40,000นะครับก็ แหมไม่เข้าใจเหมือนกันเศรษฐกิจเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้มาดูกันว่า รายได้เท่าไหร่จะซื้อรถอะไรได้บ้างนะครับโอเคผมขอเริ่มต้นที่รายได้เยอะๆก่อนเลยนะ รายได้เยอะๆนะครับ 25,000 20,000 ขึ้นไปดีกว่าอ่ะ 20,000 ขึ้นไปนะครับก็ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะนี่ Revo D-Runner นะครับ ตัวนี้นะครับเงินเดือน 20,000 ขึ้นไปออกได้นะครับ เงินเดือนลดลงมาหน่อยนะครับเหลือประมาณ 17,000 18,000 ออกคันไหนได้โอ้โหนี่เลยเยอะเลยนะครับเป็น All New All New ก็ได้นะครับ Revo Smart Cab หน้าหมูป่านี่ก็ได้นะครับนี่ All New 4ประตูคันนี้ก็ได้นะครับ นี่เงินเดือน 17,000 18,000 นะ เงินเดือน 15,000 เอาคันไหนดีเงินเดือน 15,000 โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเงินเดือน 15,000 นี่เลยฮะ อีซูเกียร์ออโต้นี่นะคันนี้เกียร์ออโต้เงินเดือน 15,000 ออกได้นะครับนี่รีโวตอนเดียวนี่ ออกได้นะครับ มึงเดินเข้ามาใกล้ๆกูหน่อย เงินเดือนต่ำกว่า 15,000 ออกได้ไหมฮะ ออกได้ครับเงินเดือนต่ำ 15,000 ที่ร้านเราก็มีนะโอ้เยอะเลยอย่างคันเนี้ย เนี่ยราคาไม่ถึง 300,000 นะครับเงินเดือน 12,000 ออกได้แล้วเงินเดือน 12,000 ก็ออกได้นะครับคันนี้นะเงินเดือน 12,000 ออกได้นะถ้าใครสนใจนะครับถามว่าเงินเดือนต่ำกว่า 12,000 ออกมีรถให้ไหมมีนะครับ รถเก๋งผมมีนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 เงินเดือน10,000 เดียวก็ออกได้นะครับโอเคก็วันนี้รถกับข้าวก็จะรีบไปแล้วเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันงั้นต้องเอารีดไมค์คืนรถกับข้าวก่อนนะครับแม่เสียดายนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ